ตอกเสาเข็มต่อเติมโรงงาน ต้องการคุณภาพคิดถึงภูมิสยามค่ะ เสาเข็มไอไมโครไพล์ มอก 396-2549 ภูมิสยามเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่ได้รับมอก 397-2562 เสาเข็มสปันไมโครไพล์ กระบวนการผลิตและการตอกได้มาตรฐาน ISO 9001:2015 และ ISO 45001:2018 ค่ะ สปันไมโครไพล์คืออะไร ในแต่ละคำ spun หมายถึงกรอหมุนปั่นเหวี่ยงโดยใช้ความเร็วรอบสูง ไมโครหมายถึงสิ่งของที่มีขนาดเล็กและไพล์หมายถึงเสาเข็มที่มีความสามารถรับน้ำหนักสิ่งปลูกสร้าง ดังนั้นเมื่อรวมคำกลุ่มนี้เข้าด้วยกัน สปันไมโครไพล์จะหมายถึงเสาเข็มขนาดเล็กที่เกิดจากกระบวนการผลิตด้วยแรงเหวี่ยงความเร็วสูงค่ะ ตอกเสาเข็มเพื่อต่อเติมหรือสร้างใหม่ ต้องการคุณภาพคิดถึงภูมิสยามค่ะ
Bhumisiam, Who Manufacturer and Distribution, Spun Micropile and I Micropile. Thai Industrial Standard.